ด่วนเกิดอะไรขึ้น สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ความไม่ปกติของวงการฟุตบอลไทย สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ถึงประเด็นมาซาทาดะ อิชิอิแยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมชาติไทย แม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูง อุลตร้าซ็อกเกอร์ ดอท เจ พี เว็บไซต์ลูกหนังญี่ปุ่น เผยบทวิเคราะห์จากเหตุการณ์มาซาทาดะ อิชิอิ อำลาตำแหน่งประธานเทคนิคทีมชาติไทย พร้อมกับทางต้นสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดยกเลิกสัญญา ทางสื่อญี่ปุ่นได้เปิดบทวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่า ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เขาย้ายไปประเทศไทย และเป็นผู้จัดการสมุทรปราการซิตี้ เขาได้รับแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นในปีแรกที่ดำรงตำแหน่ง จู่ๆเขาก็พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์ หลังจากนั้นจึงได้รับการยกย่องอย่างมาก เขาพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์สองปีติดต่อกัน และทักษะของเขาก็ได้รับคำชมอย่างสูง ต่อมาในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการเทคนิคของทีมชาติไทย บุรีรัมย์ที่โชว์ความแข็งแกร่งอย่างล้นหลามในประเทศไทย ยังได้เข้าร่วมการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League เอ ซี แอล ฤดูกาลนี้ด้วย พวกเขาเข้าสู่กลุ่ม H โดยมีเวนฟอเรสโกฟูและชนะเจ้อเจียง สามต่อหนึ่ง ในนัดแรก อย่างไรก็ตาม ผู้ที่คุมทีมนัดนี้คืออาเธอร์ปาปาส โค้ชชาวออสเตรเลีย ที่เคยเป็นผู้ช่วยของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและเคยดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมคาโงชิมะยูไนเต็ดอีกด้วย ปรากฏว่าอิชิอิลาออกจากทีมแล้ว จากข้อสงสัยในผลงานของโค้ชทีมชาติไทยมาโน่โพกิง ทำให้อิชิอิได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการเทคนิคทีมชาติไทย และสามารถคว้าชัยในเกมกระชับมิตร เมื่อเดือนกันยายนที่พบกับเลบานอน และเสมออิรัก ก่อนพ่ายจุดโทษ จึงเกิดการแข่งขันเกิดขึ้น ในขณะที่มาโน่โพกิงได้รับความไว้วางใจ และได้คุมทีมต่อ ตามรายงานมีความเป็นไปได้ที่การแต่งตั้งอิชิอิเป็นผู้อำนวยการเทคนิคนั้น เป็นแผนของบางกลุ่มที่จะขับไล่โค้ชมาโน อดีตผู้เล่นเจลีกเช่นชนาธิปและธีราทรก็สนับสนุนโค้ชมาโน่เช่นกัน นอกจากนี้ อิชิอิยังได้รับความขอบคุณจากแฟนๆบุรีรัมย์มากมายบนอินสตาแกรมของเขา ซึ่งมีการแชร์บนสตอรี่ของเขา และดูเหมือนว่าเขาจะตัดสินใจออกจากทีมแล้ว นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติสำหรับผู้จัดการที่ประสบความสำเร็จในการคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นเวลาสองปีติดต่อกัน ยังไม่ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นในบุรีรัมย์ สารัช ธีราทรเลือกโค้ชแบน คือโค้ชคนไทยในดวงใจ ทั้งสองเลือกเหมือนกัน ตั้งสารัชอยู่เย็น และอุ้มธีราทรบุญมาทัน ได้ออกมาเปิดเผยถึงโค้ชคนไทยในดวงใจ โดยทั้งคู่เลือกคนเดียวกัน โดยให้เหตุผลที่การเล่นที่สวยงาม และมี pattern การเล่นที่ทำให้ทีมของเราลงไปแล้วรู้สึกว่าได้รับชัยชนะแน่ๆ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของสองดาวเตะทีมชาติไทย อย่างตั้งสารัชอยู่เย็น และอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่ไปออกรายการ The Question อี พี สิบ ร่วมกันครั้งแรก ทางช่องช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทย ก่อนจะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวต่างๆ ก่อนถูกยิงคำถามถึงโค้ชคนไทยในดวงใจ สำหรับโค้ชคนไทยในดวงใจของทั้งคู่นั้น สารัชอยู่เย็นเผยว่า เลือกโค้ชแบนเป็นโค้ชไทยในดวงใจ เราอยู่กับเขาประมาณ สองถึงสาม ปี ในช่วงที่อยู่ Muangthong ครับ ชื่นชอบสไตล์การทำทีมของเขาด้วยครับ ประสบความสำเร็จ และมีฟุตบอลที่สวยงาม มีผลงานที่จับต้องได้ ก็เลือกพี่แบนครับ ส่วนทางด้านธีราทรบุญมาทัน ได้เผยว่า เลือกอังเก้ปอสเตโคกูแน่นอนครับ แต่ถ้าโค้ชไทยก็เลือกพี่แบนครับ ก็เหมือนตั้งเลยครับที่บอกไป คือรูปแบบการเล่นที่สวยงาม มันหายากที่มีโค้ชไทยที่มี pattern การเล่นที่ทำให้ทีมของเราลงไปแล้วรู้สึกว่าได้รับชัยชนะแน่ๆ ก็เลือกพี่แบน แล้วก็อังเก้ปอสเตโคกูครับ สำหรับสารัชอยู่เย็น และธีราทรบุญมาทัน เป็นหนึ่งในนักเตะชุดแชมป์ไทยลีก สองพันสิบหก ของ Muangthong ยูไนเต็ด โดยตอนนั้นมีโค้ชแบนทัชตะวันศรีปานคุมทัพอยู่